สวัสดีจ้า มากินแกงหน่อไม้กับแม่อาตี้ลูกใภ้ไทเลยเด้อจ้ามื้อนี้แกงหน่อไม้เสร็จแล้วก็เลยสิพามากินแกงหน่อไม้จ้า หอมมากเลยจ้า มาจ้ามากินข้าวนำกัน ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้า ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บหลายจ้ะ นั่งกินอยู่ผู้เดียวจ้ะ สามีกินแล้ว จ้ำน้ำเลยจ้ะ อร่อยมากจ้ะ ข้าวเหนียวติดมือจ้ะ นี่แหละจ้ะอยู่นาเนี่ย กินแต่หน่อไม้ บ่ได้กินอิหยัง แดดก็ฮ้อน สับละมันนี่จ้ะข้างๆนี่มีแต่ละมันเด้อจ้ะเนี่ย มาสับละมันเสียบจ้ะ กินมันคำใหญ่ๆโลด แซ่บ แซ่บมากจ้ะ เพิ่งสิสร้าง ช่องเด้อจ้า บ่มีหยังหลายหรอก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่ กดกระดิ่งอะจ้า เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เบิ่งแหน่ เต็มถ้วยอยู่ ผัวก็บ่กินนำ กินมาผู้เดียวล่ะ ยกกินเลย แซ่บดี ซดน้ำมันฮ้อน แซ่บจ้ะ ข้าวคำใหญ่ๆ ใบแมงลักจ้ะ ใบแมงลัก ใบชะอม ผักขาจ้ะ ผักสุภาพ แซ่บคักแซ่บเนี่ย มาเด้อ หน่อไม้ก็หวานหวานจ้ะ หน่อไม้หวาน ต้มน้ำขมมันออกหน่อยเดียวเลยจ้ะ นี่จ้ะ ยอดผักขาก็งามหลาย
ตาลายจังวะ นั่นน่ะ ลำน้อยเอ๊ะ
อ้ายมาแม่ กินบ่
ยัดเนี่ย ยัดคักๆ ก่อน
คุณน่ะ ผมก็บ่ตัดลุงดังจ้ะ มาแม่ มากินข้าวนำนินน่ะ เอิ้นแล้วบ่กินจ้าสามี เอา นี่ล่ะจ้ะ อยู่ไฮ่อยู่นาจั่งซี้ล่ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มันก็แกงหน่อไม้ฮ้อน เข้ากันเป็นหยังจ้ะเนี่ย กินโดนแล้วก็อิ่มแล้วล่ะจ้ะ แซ่บหลาย เบิ่งนี่จ้ะ ยอดผักขา จะยอดใหญ่ๆ อวบๆ ยกเลยจ้ะนะ หวานหลายจ้ะ หวาน มักเด้อจ้ะ มักกินแกงหน่อไม้หลาย กินเท่าใดก็บ่เบื่อ หน่อไม้กับตำบักหุ่ง สองอย่างนี้จะมักคัก อย่าลืมกดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า ช่องยูทูบกับแม่อาตี้ ลูกใภ้ไทเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำแหน่จ้า กันช่องทางเพจเฟซบุ๊ก ช่องเพจกับชีวิตบ้านๆ ของสะใภ้ไทเลยเด้อจ้า กดติดตามให้นำแหน่ เพื่อสิเป็นกำลังใจในคลิปหน้า สร้างคลิปหน้าจ้า มันก็อิ่มแล้ว มีอิหยังหลาย ฝากแต่กดแชร์ กดไลค์ให้นำแหน่เด้อจ้า หวัดดีจ้า